11 ดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกขีดกลางลิสต์ อันดับที่ 11 สลาตัน อิบราฮิโมวิช 48 ประตู 120 นัด กองหน้าชาวสวีเดน ยังคงโลดแล่นอยู่ในเวทีฟุตบอลระดับสูงเวลานี้กับเอซีมิลาน โดยเจ้าตัวไล่เรียงซัลโวประตูในแชมเปี้ยนลีกไล่เรียงตั้งแต่อาแจ็กซ์ ยูเวนทุส อินเตอร์ มิลาน บาร์เซโลนา มิลาน และปารีส แซงแชกอแมง อันดับที่ 10 อันเดร เชฟเชนโก 48 ประตู 100 นัด ดาวยิงชาวยูเครน ชื่อก้องในช่วงปลายทศวรรษที่ 90 ขีดกลาง 2000S ไล่ผลิตสกอร์บนทัวร์นาเมนต์ยุโรปกับดินาโน เคียฟ ในบ้านเกิด ต่อด้วยเอซีมิลาน และเชลซี โดยปัจจุบันในวัย 44 ปีเจ้าตัวเพิ่งบอกลาทีมชาติยูเครน หลังเสร็จศึกยูโร 2020 รอบสุดท้าย อันดับที่ 9 โทมัส มุลเลอร์ 49 ประตู 125 นัดลูกหม้อพันแท้ของบาเยิร์น มิวนิกยังคงเดินหน้าล่าประตูกับทัพเสือใต้ไม่หยุดหย่อนบนวัน 32 กรัตโดยเจ้าตัวเพิ่งทำประตูได้ในเกมประเดิมแมตช์แรกของแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มฤดูกาลนี้ที่บุกไปเอาชนะบาร์เซโลนา 3-0 ถึงถิ่นคัมนู อันดับที่ 8 อัลเฟรโด ดิ สเตฟานโน 49 ประตู 58 นัดดาวยิงระดับตำนานผู้โลดแล่นในทศวรรษที่ 40 57-60 ไอคอนตลอดกาลของเรอัลมาดริดโดยทั้ง 49 ประตูที่ดิ สเตฟานโนทำได้ในรายการนี้เกิดขึ้นระหว่างเล่นให้กับทัพราชันชุดขาว อันดับที่ 7 เธียรี อองรี 50 ประตู 112 นัดตำนานแข้งชาวฝรั่งเศส ผู้เริ่มต้นโลดแล่นล่าตาข่ายในแชมเปี้ยนลีกกับโมนาโกที่บ้านเกิด ตามด้วยการสถาปนาเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกเมื่อเป็นคีย์แมนของอาร์เซนอลในยุคอาร์เซน เวนเกอร์ และทิ้งท้ายรายการนี้กับบาร์เซโลนาในเวลาต่อมา อันดับที่ 6 รุด ฟาน นิสเตนรอย 56 ประตู 73 นัดกองหน้าตัวเป้าผู้แจ้งเกิดกับ PSV ไอน์โฮเฟน ก่อนไปตะบันประตูกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนถูกเรอัลมาดริดดึงตัวไปล่าตาข่าย อันดับที่ 5 ราอูล กอนซาเลส 71 ประตู 142 นัดดาวยิงผู้ไถ่เข้ามาจากทีมเยาวชนของเรอัลมาดริดโดย 66 ประตูที่เขาทำได้ในรายการนี้มาจากช่วงเวลาที่เขาค้าแข้งอยู่กับทัพราชันชุดขาวก่อนที่จะทิ้งทวนในช่วงโค้งสุดท้ายของอาชีพกับชาลเก้อีก 5 ประตู อันดับที่ 4 คาริม เบนเซม่า 71 ประตู 131 นัดเบนเซม่าตั้งไข่ในเส้นทางลูกหนังกับลียง โดยซัลโวให้กับทีมในแชมเปี้ยนลีก 12 นัดก่อนจะปักหลักกับเรอัลมาดริดและตะบันประตูในรายการนี้ให้โล บอลังโกดไปแล้ว 59 ลูก อันดับที่ 3 โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ 75 ประตู 97 นัดหนึ่งในกองหน้าตัวจังหวัดจันทบุรีสกอร์ที่ดีที่สุดแห่งยุคสมัย หลังจากแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวกับโบรุเซีย ดอร์ทมุนด์ในรายการนี้ที่สถิติ 17 ประตู โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ก็ยกระดับไปอีกขั้นกับบาเยิร์น มิวนิกกับอีก 58 ประตู อันดับที่ 2 ลิโอ เนล เมสซี่ 120 ประตู 150 นัด อดีตแข้ง บาร์เซโลนา ที่เพิ่งจะรดปากกาเซ็นสัญญากับปารีส แซงแฉกอแมง สดสดร้อนๆ โดยทั้ง 120 ประตูที่ลิโอเนล เมสซี่ทำได้บนเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเกิดขึ้นในยูนิฟอร์มของทัพอาซูลกรานามาถึงอันดับที่สุดในยุคนี้คงต้องหนีไม่พ้นเขาคนนี้ อันดับที่ 1 คริสเตียโน โรนัลโด 135 ประตู 177 นัด คริสเตียโน โรนัลโด นั่งแท่นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่จำนวน 135 ประตูจากการลงเล่น 177 นัด โดยดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสไล่เรียงทำให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 16 ประตู เรอัลมาดริด 105 ประตู และยูเวนตุส 14 ประตู ล่าสุดเจ้าตัวเพิ่งมีชื่อบนสกอร์บอร์ดหลังจากยิงเบิกร่องให้ปีศาจแดงเกมที่พวกเขาปราชัยต่อยังบอย2-1 ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ